โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ยินดีต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง
แรงศรัทธาน้ำใจ สร้างเด็กไทย ให้สุดทาง รวมหัวใจเดียวกัน มิตรภาพสร้างสรรค์ฟุตบอล ก้าวไปดังใจมุ่งหวังบนเส้นทางลูกหนังลีกไทย ตราบกงล้อยังหมุนไป เข้าถึงเส้นชัยด้วยใจน้องคุณศรี
โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ แรกเริ่มก่อตั้งเป็นสาขาของโรงเรียนสนมวิทยาคาร โดยทางสภาตำบลได้ใช้ที่ทำการเลี้ยงสัตว์โคกหนองเหล็ก ที่ราชพัสดุ บ้านหนองขุนศรี หมู่ สิบเอ็ด ตำบลแคน จำนวน สี่สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน เป็นที่จัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ โรงเรียนได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศเป็นโรงเรียนเอกเทศ แยกจากโรงเรียนสนมวิทยาคาร เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สิบเอ็ด ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันโรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา บริหารงานโดย นายภูธรพวงศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายพัฒนศักดิ์ พสุนนท์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ได้จัดการศึกษาและพัฒนาผู้เรียน โดยมีปรัชญาอยู่ว่า สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เสมาและมีเทียนติดไฟตรงกลางเสมา โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยามีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม กีฬาดีมีสุนทรียภาพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน ฟ้าขาว สีฟ้า หมายถึงความสดใส ความร่าเริง สีขาว หมายถึงความซื่อสัตย์สุจริต ความยุติธรรม
โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยหกสิบสาม คน
มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน สิบแปด คนดังนี้ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้แก่ นางภัทรพรลาวัลย์ และนายสมานโสสุข ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้แก่ นางผุสดีมีแก้ว และนางสาวปิ่นมณีพรหมมา ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้แก่ นายนิยมพรหมบุตร นายอภิรามสาเทียน นางสาวพัชรีสุจินพราม นายจีรศักดิ์โยธาราช และนางพรทิพย์สุขพาม ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้แก่ นางสันสนีวงเวียน และนาย Denchai Chaithawip ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาได้แก่ นายสุทธิพัฒน์คำผม และว่าที่ร้อยตรีปณพัฒน์วงศ์อัครพันธ์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะได้แก่ นายธีรวัฒน์คล่องแคล่ว และนางสาวอนุชิดาขวัญใจ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศได้แก่ นางสาวศิริลักษณ์สิงห์แก้ว บุคลากรทางการศึกษาอื่นได้แก่ นางสาวจันทิมาศรีสุข เจ้าหน้าที่ธุรการ และนายวิโรจน์ศิลาอ่อน โค้ชฟุตบอลประจำโรงเรียน โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ดำเนินการตามกรอบมาตรฐานการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา จึงมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งการมีศักยภาพเป็นพลโลกที่เป็นเลิศทางวิชาการ โดยจัดรูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ได้คิดและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กลยุทธ์ช้างศึกโมเดล เพื่อสร้างแนวทางในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพให้กับผู้เรียน โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ได้ดำเนินการโครงการหนองขุนศรีอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันมีนักเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกหนองขุนศรีอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับจำนวน ห้าสิบสี่ คน ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ฟุตบอลคลับเติบโตขึ้น ผลงานที่น่าภาคภูมิใจของหนองขุนศรีอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับ ได้แก่
ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน หนึ่ง เด็กชายเผด็จมาอยู่ นักเรียนชั้นม สามทับหนึ่ง ได้ผ่านการคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลอาชีพในสังกัดสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี สอง โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยาได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลในการแข่งขันฟุตบอลกีฬานักเรียนสพมสุรินทร์ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในการแข่งขันฟุตบอลสพมลีก ยู สิบห้า ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ลีกสอง สพมสุรินทร์และโรงเรียนหนองขุนศรีวิทยาได้สิทธิ์เล่นเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกวันของกีฬาฟุตบอลสพมลีกวันในระดับต่อไป สี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยาได้จัดทำโครงการเป็นโรงเรียนพักนอนให้กับนักกีฬาฟุตบอลเพื่อจัดทำทีมในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีถึง สิบแปด ปีตามลำดับ และมีนักฟุตบอลรุ่นอายุ สิบสี่ ปีถึง สิบห้า ปีจำนวนทั้งหมด สามสิบห้า คนในปัจจุบันโรงเรียนหนองขุนศรีวิทยาโดยมีนายวรายุทธเครือแก้วนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง เป็นผู้ผ่านการคัดเลือกติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและเข้าฝึกอบรมเข้าร่วมฝึกซ้อมในการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ใน สาม ปีข้างหน้า
เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักกีฬา ทางโรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการนักเรียนพักนอนขึ้น โดยได้จัดเตรียมอาคารที่ใช้เป็นที่พักนอน ดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำ จุดตากเสื้อผ้า และอื่นๆ ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ทั้งนี้ โรงเรียนได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินการควบคุมดูแลนักเรียน จัดทำตารางกิจวัตรประจำวันของนักเรียนพักนอน เพื่อบริหารจัดการให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพและคุณภาพในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้